สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่แอ๋วจะมาพาเพื่อนๆทำ ไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มเร่งด่วนเนาะเอาไว้ทำเป็นไส้ขนมนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าขั้นตอนการทำทำยังไงนะคะมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาล้างไข่ก่อนนะคะล้างไข่ให้สะอาดก่อนนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาตอกไข่ ตรงนี้นะคะเอาประมาณ3/4เนาะ เรากะระยะไข่ด้วยนะคะนี่นะ สมมติไข่ประมาณนี้เนาะเราก็ กระเทาะตรงนี้ คือ3/4เนาะไม่ใช่ตรงกลางนะเอาขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ แบบนี้ เกลือเราต้องใส่ให้ทั่วๆนะคะ ทั่วๆแบบนี้นะ ลักษณะแบบนี้ ได้แล้วแล้วเราก็เอาไปพักในรังไข่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ